สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีวันเสาร์ มื้อนี้บ่แม่นวันศุกร์เด้อพี่น้อง มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วกับเมนูไก่อบฟาง แก้ตัวเทื่อที่สามนะคะพี่น้อง รอบแรกลูกชายเป็นผู้เฮ็ด รอบที่สองสามีเป็นผู้เฮ็ด รอบนี้ลงมือโดยลูกเขยนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นเด้อพี่น้องว่าสิได้กินไก่อบฟางหรือสิได้กิน
เรามาลุ้นกันว่ามันจะไหม้หรือมันจะไม่สุก รอบนี้
เที่ยวนี้นะคะ จะใส่ฟางแค่ครึ่งก้อนนะคะ เบิดแล้วเบิดเลยพี่น้อง บ่มีการเติมเพิ่มนะคะ มาเบิ่งไปนำกัน มันสิสำเร็จบ่ภารกิจรอบนี้ สองรอบที่แล้วไหม้เบิ่งบ่เป็นนะพี่น้อง เบิ่งรอบนี้ นี่เติมฟางไปแล้วหนึ่งรอบ นี่รอบที่สองใส่ฟางแค่ครึ่งก้อนเด้อพี่น้อง นี่ไฟเริ่มยุบแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาสิทิ้งไว้อีกสักประมาณ 10 นาทีพี่น้อง แล้วค่อยมาเปิดไปนำกันว่ามันสิได้กินบ่ มันสิสุกหรือมันสิเสา อ่ะ เคลียร์ออกซะก่อน เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่
กินแบบเหมือนจะไม่ไหม้เลยนะ
มื้อนี้ลมแฮงแฮงพี่น้อง ย้านฝุ่นฟุ้ง เพราะฉะนั้นต้องใส่น้ำฉีดรอบๆ จักหน้อยหนึ่ง ก่อนจะได้เวลาที่จะเปิดว่าสิได้กินบ่ อ่ะ
ปโนมาดูอะไรนี่
เบิ่งจังได๋พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง ลุ้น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  อันนั้นแน่
เกือบไหม้ แต่ว่าได้กิน
ป๊าด สีแดงงามเป็นตาแซ่บเด้ ให้เบิ่งใกล้ๆ ก่อนพี่น้อง
ไหม้ก็อันนี้
สรุปว่าภารกิจนี้ได้ 70% เด้อพี่น้อง สุกแต่ทั้งนอกทั้งในบ่สุก คอไหม้นิดหน่อยให้ 70% จ้า สิ้นสุดภารกิจนี้ยังบ่ทันสำเร็จนะคะพี่น้อง